ครับเพื่อนคนไข้ทุกๆคนก็ เป็นคนใจดีทั้งนั้นช่วยหยิบอาหารช่วยเอาขยะไปทิ้ง ช่วยดูแลกัน บางคน นอนอยู่เขาก็ มีคนไข้เดินไม่ได้จะไปห้องน้ำ เขาก็ลุกขึ้นไปช่วยกัน ไม่ต้องถึงมือพยาบาลเลย ทุกคน ที่มาอยู่ในนี้น่ารักทุกคนเลย <coughs> มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นแล้วซึ้งใจจริงๆเข้ามานี่ เขาเห็นอาการ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆอาการยัง หนักอยู่ เขาก็ช่วยหยิบข้าวมาให้หยิบน้ำมาให้ คอยดูแลทุกคนดูแลซึ่งกันและกันได้ดีมาก ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆในเพจลูกค้าที่เป็นกำลังใจให้กับ เพจก้องฟ้าค้าส่งแล้วก็ลุงกับป้าแล้วก็ทีมงานทุกๆคนตลอดมานะครับขอบคุณมากๆครับผม บรรยากาศรวมแล้ว ตรงนี้เป็นห้องรวม มีเพื่อนคนไข้ มากมาย
เอาหน่อยกินเนี่ยเอา ปาก เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไหม นะ อ่ะ คือไหนไหม
นี่คือบรรยากาศการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนไข้ด้วยกันนะไม่ได้นางพยาบาล คนไข้ด้วยกัน
ดูไม่ลงกินนะกินเลย
ช่วยเหลือกันเอง
ฮะ
ไม่ต้องถึงมือนางพยาบาลนะครับ
เอาเอากินน้ำ เออ ได้ไหม
คอยป้อนข้าว ป้อนน้ำ
ลงไหม
ป้อนยา เพราะคนไข้คนนี้เขา
เด็กกินยาอย่างเลือจะได้กินยาได้ถึงได้นอนน่ะ
จะมีอาการคลุ้มคลั่งถ้าเกิดแก้เชือกออก เลยต้องมีคนดูแลเป็นพิเศษ